อยู่ในวงเวกสอง
ข้าอยู่ที่สูงกว่า ใช่
ถ้ามึงดูดกูไม่พ้นนะไอ้อิงมึงยุ่งกับลูกสาวกูเหรอ
กูไม่กลัวมึงหรอกไปโ
เฮีย
หมดตัว
อ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับพวกกับผมนาย Season Frog ขึ้นดีคือเดิมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Pummel Party นะฮะ เกมนี้เคยเล่นไว้แล้วเมื่อ สิบ เดือนที่แล้ว อันนี้ part สองมาแล้วฮะ มาอย่างนานบางทีหนังบางทีภาคต่อมันก็ต้องมันก็ต้องทุ่มทุนสร้างนิดนึงนะครับหยอกหยอกหยอกเรามาดูกันดีกว่านะครับ ระหว่างผมบีนไอต้อนแล้วก็น้องกล้านะฮะ ใครจะเป็นผู้ที่ถือครองโลกเกียรติยศของ Pummel Party ได้เยอะที่สุดต้องเป็นผมแน่นอน ไปดูความปั่นป่วนนะครับ แล้วก็การตีการชิบหายวายวอดกันดีกว่านะฮะ ไป let's go
ไอ้บีนถืออะไรในมือ
ระเบิดยังไงล่ะ
โคตรเชิด เอ้ยไก่ไม่ถึงถึงชมพูก่อนเชื่อกู
ชิบหายละ
ชมพูโพนี่
ไม่ถึงกู
เออถึงตรง
โบรมันโนน
เออไม่ต้องหมุนวนขนาดนั้นก็ได้
มาโนเนีย
กดคิว
อ่ะ
มาโนเนีย
กดคิวระเบิดเลย
ขนาดนี้แล้วอ่ะ
โนเนียกับโพนี่อยู่เนี่ย
นี่นะครับถ้าเลือดน้อยเนี่ยมันจะตายเลยแล้วจะไปเกิดที่อื่น
ก็กูไม่มีเลือดกูจะไปหาจากไหนมึงช่วยดูด้วยไอ้สัตว์
<laughs> ข้างหน้ามึงอะกุญแจเป็นล้านเลย
มา มาจูบกู
ไอ้นิดมาหน่อย
อะไรอะ เนี่ยบอดมันเอากูอีกแล้วเนี่ยเอา
ไม่ไงล่ะไอ้หน
เนี่ยไอู้บีนเชื่อกูบอดแรมอะมันไม่ชอบกู
เออเก้าสาม กูจะฮิวถึงไหนในเลือดกูเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงละเฮ้ย
เริ่มเจ็บคอแล้ววะโอ๊ะ
เชี่ย
ผู้เหรอ
อะไรวะเนี่ย
ผู้เหรอเนี่ย
เล่นยังไงแล้ววะเนี่ย
อ๋อยิงลูกเขา
อ๋อ
ผมว่าเด็กภูเก่า
ใช่เหรอ
ปู้อ๋อก็คือยึดสีให้ได้เยอะที่สุดเหรอ
เอาเดี๋ยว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 เอาผมต้องเอายิงได้แล้วเหรอผมก็นึกว่ารอ turn แต่กู
ลอสเทิร์น
รอ turn
เอ้าแล้วกูตกไป
อ๋อคือเปลี่ยนสีให้ได้เยอะที่สุดเหรอเดี๋ยวต้องยิงตกด้วย
เฮ้อเฮ้อ
ยิงตกเลยวะ
ใช่ใช่ตก
อ๋อยิงตกด้วยสินะไม่งั้นมันจะมีไว้ทำไม เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเอ้ยอย่าตกเองดิวะ
เอ้ยตกไปน้อง
อ๋อต้องทำให้สีนั้นตกด้วยเออกูตกเอง
ปวดหัวแล้วเกิน
เอ้ย อย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง
ไอ้
ไอ้ของกู
ไอ้ของไอ้ไอ้ใครมาตัดหน้ากูอะไอ้ไอ้เหี้ย แย่สัตว์แม่ตัดหน้าลูกที่กูกำลังจะยิงลง
ไม่
ผมไม่สน
ไอ้เหี้ย ไม่ไม่อะ
เออ
อย่า
ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวทำงานหน่อย
ลูกดำ ทำไมลูกดำมันไม่ลงเลยวะเฮ้ย
เอ้ยไอ้ดอก
<laughs> ลงเอง โอ้ม้าที่โหลอีกแล้วอะม้าเป็นไม่ใช่เด็กภูเก่า
ไม่ ไอ้นี่ยังเป็นเหี้ยอะไรกับกู ยืน แม่งยืนอัดกันอยู่นั่นเลย ไอ้เหี้ย
<laughs>
คือแล้วแม่งแบบกูแย่งลูกเดียวอ่ะลูกเดียวแย่งกันอยู่สองคนเลย
มีสีดำอยู่น่ะ
มีแม่เหล็กมี teleport มี
นั่นน่ะ
Teleport ไปไหนดีนะ
missile teleport ต้องไปสลับกับคนอื่น
ต้องสลับกับคนน่ะเออสลับกับไอ้ไอ้ดำก็ได้
ไอ้ดำเหรอเฮียบ
<laughs> มึงเดินอีกรอบนึงป่ะ
ใช้ได้
มึงไปเดินใหม่
ใช้ได้
<laughs> มึงได้แต่มองสมบัติอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเอ้ย
กูเป็น
โอ้ยไอ้ไอ้บอทสองทีแล้วนะโอ้โห
เฮ้ยบอทแม่งแม่นสัตว์อะ
เออบอทมึงล็อกเป้าวะเนี่ย
โอ้ย
กูเจ็บอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โหตกน้ำ
โอ้
นะโม
โอ้ย
โอ ม
แรงไปแรงไป
เฮ้ยตกน้ำตายไปแล้ว
ไอ้บีนบอทก่อนไอ้บีนบอทก่อนนะบีน
แม่งไอ้เชี่ยแซมไอ้สัตว์
ไอ้ชิส <laughs> มันโกรธมาจากไหนวะ อ๋อตกน้ำไปซะ
อ๋อ
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้บีนไอ้บีนไอ้บีน
อยู่ในวงเวกสอง
ข้าอยู่ที่สูงกว่า ข้าอยู่ที่อ้อ
<laughs> อย่างนัว
อยู่ที่สูงกว่า
อย่างนัว
อุ้ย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 
มีเปิดอันตีดิกดอันตีดิ
อ้า ข้าอยู่ที่สูงกว่า
เรียบร้อย แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ที่โหลอะฮะ
เชี่ย
โอ้
อะไรเอ่ย
อ้าว
เจ็บนะเนี่ย
ตังกูก็ไม่ค่อยจะมีเลือดกูก็ไม่มีไอ้สัตว์เออ
เดินใหม่นะครับ
ไปเดินมาใหม่ต่อ
เฮ้ยบีนมันเซ็ตไว้ให้แล้วอ่ะโทษทีนะ
โอ
โอ้ย้
ตาย
เอ้าไม่มีตังค์แล้วนี่
โอ้ยเฮีย
เอ๊ะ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 
ไอแซมเหรออย่ายุ่งกับกูอย่าอยู่กับกู
เอ้ยเอ้ย
เออเออเลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เอาตายเลยเหรอ
เอ้าตายเฉย
ยัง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 
ไม่ตายไม่ตาย
บอดแซมมึงเอากูแล้วนะ
โอ้โห
มึงโจทย์แล้วนะ
ล็อกเลยเลยนะ
เอาไปหนึ่งดอก
เฮ้ย
นั่น
ไงก็ได้
แซม
ตำรวจทำอะไรได้อะฮะ
มันจะแบบ มันจะเนี่ยมันจะบินไป
เร็วไง
เออมันจะเร็วขึ้นแล้วก็
ถ้าใครขวางหน้ามันก็จะโดน damage
ใช่ใช่ใช่ไอ้ไอ้บอทก็ต้องโดนแล้ว
ไปดิว่าบอดแซ ม ฮึบ
แซมไอ้สัตว์
เออนั่นแหละ
เออ เพราะว่า
เชี่ย
เฮ้ยมึงทอยรถมึงถึงเลย
ไอ้อิงไอ้อิงไอ้อิงถึง
ทอยปุ๊บได้แล้ว
มีถอยได้ศูนย์ปะวะ
มี
เฮ้ย
มี
แปด ตรวจ
เอาว่ะ
กดโอเว่น
เรียบร้อย ในที่สุดฉันก็ได้สมบัติแล้วสินะ เอะ
นี่อยู่
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
อุ้ย
เอ๊ะ
น้ำขึ้น
ไอ้เชี่ยให้รีบตักไอ้สัส
เฮี ยไปไม่
ไอ้บอทโง่
อ่
ได้แล้ว
บอทโง
า
เฮ้ย
แล้วกูจะไป
่
ไปได้อยู่เฮ้ยยังยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่
ยังไง
ได้เหรอวะ
ได้
<laughs> น้ำ
มันได้จริงเหรอวะ
มันคือน้ำแดงยังไงล่ะ
นี่ไง
What the fuck
ขึ้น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 
นี่แต่มันต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้น
เอออย่างไรกูได้เลือดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เกมอะไรครับเนี่ย
แล้วทำไมเป็นฟักทองอีกแล้วโคตรเกลียดเลย
เออ
ไอ้เท่
ฟักทองแม่งอย่างปั่นนะกูบอกไว้ก่อน
คือผมพยายามจะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเว้ยมัน
เอ อ
มันไม่ง่ายเอาซะเลย
เอ้าผิด
เฮ้อเรียบร้อยครับไม่โหลเลยฮะ <laughs> น้องกล้าสู้เขาหน่อยนะ
นี่กับนี่นี่กับนี่เออ
ไอ้ข้ามึงหมุนด้วยเหี้ย
กูทำไม่เป็นมึงก็รู้กูโง่อะ
เออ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  เอออย่างน้อยก็ได้ที่สามนะฮะ
กูจะไปตีอันนี้ต่อเกมเฮียนี่แหละ
กูบอกนะอิงเดิน
แม่เหล็กแม่เหล็กดูดแม่เหล็กดูด
ดูดทำอะไรได้อะ
ดูดดูดขโมยกุญแจ
เฮ้ย
เออแต่ถ้าเกิด
ดูดดิวะ
ถ้ามึงดูดกูไม่พ้นนะไอ้อิงเพราะมึงยุ่งกับลูกสาวกูเหรอ
กูไม่กลัวมึงหรอก
โอ้โห
ได้ระเบิดมาด้วย
เยอะสัตว์ด้วยอ่ะ
เออติดติด
มึง ไอ้เหี้ย
ไปโอ้โห
หมดตัว
เจอกัน
เออกูไม่อยากเข้าใกล้ใครตรงนี้เลยสักคน
มันอุดตันนะแถวเนี้ย
ใช้ได้ดีกว่าตรงเนี้ยเอาล่ะขึ้นอยู่กับว่าใครชนะเกมนี้จะได้เล่นต่อยังไงล่ะ
อ่า
เกมอะไรครับเนี่ย
หายละ
แค่ควบคุมทิศทางอย่างเดียวเนาะไหนนะ
เกม
หายเถอะ
ม้าของฉันอยู่ไหนครับโอ้ไปแล้วเหรอกู <laughs> ทำไมมันเร็วมากเลยไม่ได้ขยับ
โอ๊ย
ไอ้แซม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 
เมาส์เลย ไม่นะผมเป็นจีโร่อีกแล้วสินะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เอ้ยมีสามตามีสามตามีสามตานี่
ต้องมึงแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไงนี่ไง
มาดิว่า
ไอหัวม้ามึงลงไปเลย
ออกไป ออกไปหัวไม้อยู่นี่โว้ยแรงโน้มถ่วงโมเมนตัมมันสูง
โอ้ย
<laughs> ขออีกทีอ้า
เอ้า
อ้า
ไอ้กามึงใช้ได้ด้วยว่ะมึงเล่นเล่นด้วยตัวเองอะ
เออ
กูไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ เอาไปเอาไปไปไปบินบินอย่างงอแงอย่างงอแง
เหนียวจังวะไอ้สองตัวเนี่ย
อย่างงอแงเอาไปเออลงด้วย
เอ้ย โหลงไปทั้งคู่อะก็แต้มกูยังน้อยกว่าบอทเลยอะบัดซบซะใหญ่
น้อยกว่าบัตร
เฮ้ยเหี้ย
เออโอ้โห
ไม่ต้องต้องอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับไอ้
กดผิด
ไม่นะ
ต้องไอ้เย็ดเข้
ที่โหลเหรอ
ใช่
อะไรวะ แต่เดี๋ยวจะมา stream ทุกวันอังคารพฤหัสนะครับกูก็พูดทุกครั้งเลย
ใช้ได้ดีว่ะ อ้าว ลูกซองอ่ะอีกอีกอีกมองจอก่อนมองจอก่อน
มึงยุ่งกับลูกสาวกูเหรอ
มองอยู่ เออ ตายเลยเหรอ
โหแรงสั่น
เชี่ยแล้วกุญแจนั้นของกูหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
ตืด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 ไม่อยากกลับไปเก็บศพตัวเองอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ มันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันโดนสองคนแบบว่าน่ะ
มันอยู่ร่วมกันไม่ได้จริง
นั่นไง ว่าแล้ว
มันอยู่ร่วมกันไม่ได้อ้อตายเลยเหรอกูกูเดินมาทำไมเนี่ย
ยังยัง
เฮ้ยตายเกมที่ผมชนะเว้ยผมดูทรงแล้ว
เฮ้ย
อธิบายเบื้องต้นหน่อยดิ
มันจะให้แบบเราอะเลือกเส้นทางว่าเราจะไปเส้นทางไหนในการเก็บกุญแจแต่ว่าถ้าไปทางซ้ำกันอะมันจะเฟลคือเหมือนแบบต้องลุ้นอะว่าแบบใครเลือกทางไหนอะ
เหี้ยเอ้ย
มันไม่ต้องลุ้นก็ได้นะเว้ยถ้าสมมติกูบอกว่ากูจะไปขวา
ซึ่งทุกคน มึงมึงไม่ต้อง
ผมจะไปขวา
กดตัวไว้ป่ะ
ขวาหน้ามึงสิ
โอ้โหตายหมด ไอ้พวกคนโลภ
ไปล่างขวา เออ กุญแจของ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ฉันสินะ
โอ้โห
กุญแจเป็นของฉันสินะ ไปขวาเลยไปขวาไปขวา เอ้า ไอ้
เฮ้ยคนโลภ
น้องกล้า ไอเวต้อง
ไอ้ ไอ้อิง ใช้ได้
เออทำไมมัธยากันทุกคนเลย ได้กระบองเพชรมาเลยฮะ
ให้มา
เฮ้ย ไม่เอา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 นี่นี่
ไม่มึงไม่รอดแน่เลยอะ
ไม่เคยใช้เลยอ่ะมันใช้ยังไงได้วะโอ้โห
ตายเลยเหรอ
โอ้แรงมากอะ
ใช้ได้
อันนี้ครูเกิด
แรงพอๆกับปืนเลยอะ
เกิดใหม่เลยนะ
ใช้ได้
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน <laughs> พักก่อนนะฮะสำหรับ part สองในตอนนี้นะครับไปเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ part สามผมบอกเลยว่ากระพริบตาเดี๋ยวก็มา <laughs> อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามานะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆทุกคนก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะฮะไปละจุ๊บๆ